สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้พี่หมอจะเปิดพลังงานดวงการเงินของคุณให้ในวันนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะเลือกไพ่1ใบนะคะพี่หมอจะเปิดให้2ใบค่ะมาดูกันว่าพลังงานการเงินของคุณหลังจากเห็นคลิปนี้แล้วดวงวันนี้ที่เห็นคลิปจะเป็นเช่นไรนะคะไพ่ใบที่1ค่ะพลังงานคนที่เลือกไพ่ใบที่1ว้าวคุณได้รับข่าวดีเรื่องการเงินนะมีคนหยิบเงินใส่มือให้คุณนะคะทำเรื่องยื่นเรื่องอะไรวันนี้สำเร็จแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินสำเร็จมีข่าวดีค่ะสำหรับคนเลือกไพ่ใบที่1นะคะถ้ารับคำทำนายพิมพ์ว่ารับคำทำนายค่ะไปใบถัดไปเลยค่ะสำหรับคนเลือกไพ่ใบที่2แต่แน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 ่ว้าว Page of the World นะคะคุณมีลูกน้องบริวารนะคะลูกน้องบริวารทำเงินทำกำไรให้กับคุณนะคะธุรกิจการงานวันนี้บอกเลยค้าขายดีมากลงทุนอะไรวันนี้เห็นกำไรนะคะได้หยิบจับเงินนะคะแล้วก็ได้ข่าวดีเรื่องการเงินด้วยค่ะนะคะไพ่ใบที่2ถ้าใครชอบพิมพ์ว่ารับคำทำนายนะคะก็ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วขอให้โชคดีมีความสุขสมหวังดังใจปรารถนานะคะแล้วก็ชอบคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามและเดี๋ยวเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนค่ะบ๊ายบายรักทุกคนนะคะ